สวัสดีครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง ผู้ป่วยที่เจาะคอหรือผู้ป่วยที่เจาะคอใส่เครื่องช่วยหายใจแบบผมทำไมพูดได้ เพราะว่าผมฝึกพูด ต้องใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือน 4 เดือนก็แล้วแต่คน ไหนจะ สามารถที่จะฝึกการเปล่งเสียงออกได้โดยไม่ต้องใช้ ลมจากปอด แต่อาจจะพูดยากหน่อยแต่ก็พูดได้ก็พูด แต่ก่อนผมก็พูดไม่ค่อยชัด นะครับผมก็ฝึกของผมมานานเหมือนกันกว่าจะพูดชัดรู้เรื่องได้ก็ ทุกคนก็มีความหวังทุกคนต่อไปแล้วก็จะ ขยับตัวได้แล้วก็ฝึกไปหลายๆอย่างพร้อมๆกัน ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยที่ แค่ หูหนวกหรือว่าแขนขาหัก หรือว่าเป็นสโตรกที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ก็อย่าท้อนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ท้อเลย ทั้งที่หมอก็วินิจฉัยมาแล้วว่าผมไม่สามารถหายใจได้เองได้ไม่สามารถขยับตัวได้แต่ผมก็สู้ เพราะว่าผมเชื่อมั่นในตัวผม เชื่อมั่นในอุดมคติของผมว่าผมจะต้องดีขึ้น ก็ขอขอบคุณครับที่มารับชม